เควีทีท่าเตรียม
เตรียม
มีสติ
มีสติ
สวมหมวก
สวมหมวก
สวมถุงมือ
สวมถุงมือ
รัดเข็มขัด
รัดเข็มขัด
วัดไฟ
วัดไฟ
ช็อตกาว
ช็อตกาว
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
โอเค
โอเค
มีสติ
มีสติ
สวมหมวก
สวมหมวก
สวมถุงมือ
สวมถุงมือ
รัดเข็มขัด
รัดเข็มขัด
วัดไฟ
วัดไฟ
ช็อตกาว
ช็อตกาว
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
โอเค
โอเค
มีสติ
มีสติ
สวมหมวก
สวมหมวก
สวมถุงมือ
สวมถุงมือ
รัดเข็มขัด
รัดเข็มขัด
วัดไฟ
วัดไฟ
ช็อตกาว
ช็อตกาว
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
โอเค
โอเค
การไฟฟ้านาทม
การไฟฟ้านาทม
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
โอเค
โอเค
ทั้งหมดแถวตรง กฎเหล็กความปลอดภัยเก้าข้อ ข้อหนึ่งปิดป้ายห้ามสับสวิตช์
ข้อสองตรวจสอบแรงดัน ข้อสาม shutdown ระบบจำหน่าย ข้อสี่ shutdown รถเครนข้อห้าใช้วิทยุประสานงาน ข้อหกกด hotline camp ข้อเจ็ดสั่งการคนเดียว ข้อแปดติดตั้งอุปกรณ์จราจร ข้อเก้าทำ เค วาย พี ก่อนปฏิบัติงาน
โอ้ชุดแข็ง
เสาสูงเกินเหรอ